พงศาวลี
พงศาวลีคือ
ก็คือการสืบเชื้อสายเรื่อยๆมา
อ๋อ
พระเอกาทศรถมาหม่อมเจ้าบัวหม่อมเจ้าบัวมาโกษาปานโกษาปานมาขุนทองขุนทองมาทองคำ
นั่นน่ะสิ
ทองคำมา ทองดีทองดีมาทองด้วง
เพราะเมื่อกี้เราคุยค้างไว้ว่าอยู่ที่เชื้อสายไทยมอญ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นละว่า ตอนที่มาถึงพระชนกเนี่ยนะคะ เป็นไทยกับมอญ
ครับ
นะครับ แต่พอมาถึงรัชกาลที่หนึ่งปั๊บไทยมอญจีน
ไทยมอญจีนเพราะ และวันนี้เป็นตอนแรกของปี 2568 นะครับที่รายการอยากเล่าให้ฟังได้เดินเรื่องมาหลายต่อหลายตอนและปีนี้อาจารย์เสรีบอกว่าจะเล่าเรื่องราวของ อนุสาวรีย์ ของบูรพกษัตริย์ของผู้ที่เกี่ยวข้องในราชวงศ์ต่างๆวันนี้ไปพบกับอาจารย์เสรีกันนะครับว่าอาจารย์จะเล่าเรื่องของพระองค์ใดให้เราฟังสวัสดีครับ
ที่จะเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรีก็คือว่า พระธิดาพระองค์หนึ่ง นะคะ ของพระเอกาทศรถ ที่ประสูติจาก เจ้าจอมที่เป็นมอญ ก็คือหม่อมเจ้าบัว นะคะ
ค่อยๆไปผมกำลังค่อยๆสาวอยู่
พระเอกาทศรถ
พระทศรถ
เจ้าจอมที่เป็นมอญ
จอม มอาน
มีพระราชธิดาชื่อหม่อมเจ้าบัว
หม่อมเจ้าบัว
หม่อมเจ้าบัวนี้ก็แต่งงานกับขุนนางเชื้อสายมอญ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย หม่อมเจ้าบัวเนี่ยบทบาทสำคัญคืออะไรเป็นพระนมของพระนารายณ์
พระนารายณ์
แล้วก็มีพระตำหนักอยู่ใกล้ๆกับวัด ดุสิต จึงมีชื่อว่าเจ้าแม่วัดดุสิต นะฮะ ทีนี้ ลูกของเจ้าแม่วัดดุสิตหรือ หม่อมเจ้าบัวที่เป็นพระนมของพระนารายณ์ ถ้าต๊อบเคยดูหนัง สุริโยไทยก็ดีตำนานนเรศวรก็ดีจะรู้จักสองพี่น้อง
สองพี่น้อง เดี๋ยวนะพี่ขึ้นชื่อมาหน่อย สาปาน นะ
โกษาเหล็กและโกษาปาน
โกษาเหล็ก เขาเป็นพี่น้องกันนะนี่ขึ้นรูปให้ดู
ทีนี้ที่พี่จะเล่าให้ฟังก็คือว่า โกษาปานซึ่งเป็นน้องโกษาเหล็ก
ครับ
ซึ่งเป็นบุตรของเจ้าแม่ดุสิตหรือหม่อมเจ้าบัวที่เป็นพระธิดาของพระเอกาทศรถ นะครับ ชื่อว่าขุนทอง นะครับก็รับราชการ ขุนทองก็มีลูก ชื่อทองคำ จากขุนทองนะมาเป็นทองคำ
ทองคำลูก
ทองคำก็มีลูกชื่อทองดี
ขุนทอง ทองดีอีกนี่ลูกของทองคำ
แล้วทองดีก็มีลูกว่าทองด้วง มาถึงตรงนี้รู้ยัง
ทองด้วงต้นรัชกาลที่หนึ่ง
คือรัชกาลที่หนึ่งไม่ใช่ต้นรัชกาลที่หนึ่ง
รัชกาลที่หนึ่งก็คือนายทองด้วงนั่นแหละ
ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์จักรีนะก็ต้องเล่าให้ฟังว่า
ใช่พูดผิดจะบอกต้นราชวงศ์จักรีไม่ต้นรัชกาลที่หนึ่ง
ก็คือว่าจากโกษาปาน
เอ๊ะ
มาเป็นขุนทองมาเป็นทองคำ
ทองดีทองคำ
มาเป็นทองดีมาเป็นทองด้วง
ทองดีแล้วก็เป็นทองด้วง
เขารับราชการกันมาโดยตลอดเลยค่ะ
เอ๊ะพูดถึงเชื้อสายเนี่ยเชื้อสายไทยหรือเห็นบอกว่ามีเชื้อสายผสมจากมอญด้วย
ก็ไทยกับมอญไงก็เพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าเจ้าจอมของพระเอกาทศรถ
อ่า
ที่มีพระธิดาเป็นหม่อมเจ้าบัวเนี่ยเป็นมอญ
ฮะ อ๋อ
และในขณะเดียวกันเนี่ยหม่อมเจ้าบัวก็แต่งงานกับข้าราชการที่เป็นมอญ
แล้วใครที่มาได้กับจีนนะ
ยังไม่ถึงอย่าเพิ่งไปไกลอย่าเพิ่งไปไกลจีน
ยังใช่ไหม ยังใช่ไหมอ๋อ
เอาตอนนี้เอาแค่มอญก่อน
มีมอญก่อนนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็โกษาปานก็ต้องมีเชื้อมอญถูกไหมครับแล้วโกษาปานก็มีลูกชื่อขุนทองขุนทองมีลูกชื่อ
อ่าฮะ ทอง
ทองคำ
คำ
และทองคำก็มาเป็นทองดีทองดีมาเป็นทองด้วง
ทองดี แล้วก็มาทองด้วง
ทีนี้ต้องเล่าเรื่องทองดีนะครับ คือทองดี เขามีพระราชสมภพอยู่ที่ อุทัยธานี แม่น้ำสแกกัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมืองนี้เมืองอุทัยเนี่ย จึงมีชื่อเมืองว่าเป็นเมืองของพระมหาชนก
พระราชบิดา
ซึ่งเป็นพระบิดาหรือเป็นพระชนก ของรัชกาลที่หนึ่งตอนที่มาถึงพระชนกเนี่ยนะคะ
ของ
เป็นไทยกับมอญ
ครับ
นะครับ แต่พอมาถึงรัชกาลที่หนึ่งปั๊บไทยมอญจีน
ไทยมอญจีนเพราะแม่
เพราะว่าพระมารดาหรือพระชนนีของรัชกาลที่หนึ่งนั้น
เป็น
ชื่อหยกหรือดาวเรืองเป็นจีนฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยน เท่ากับว่า
เพราะฉะนั้นเวลานี้ พระมหากษัตริย์ องค์ที่หนึ่งของราชวงศ์จักรี มีเชื้อสายไทย
ไทย
มอญ
มอญและจีนเอาแค่นี้ก่อนนะ
และจีน เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นพหุวัฒนธรรมอย่างแท้จริง
ถ้าพูดถึงปีอาจจะรู้สึกงงๆนะครับถ้าถามถึงว่ากี่ช่วงอายุคนตั้งแต่โกษาปานจนถึงล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งครับ
เอาก็นับมาสิเอาโกษาปานเป็นหนึ่งใช่ไหม
หนึ่ง
ขุนทองเป็นสอง
สอง
แล้วก็ทองคำเป็นสาม
สาม
ทองดีเป็นสี่ทองด้วงเป็นห้า
ทองดีสี่ห้า ห้าเหรอฮะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นทองด้วง เป็นลูกของ ทองดี
ทองดี
เป็นหลานปู่ของทองคำ
ทองคำ
เป็นหลานทวด
ของทอง
ของขุนทอง
ขุนทอง
และเป็นหลานเทียด
เครียด
ของโกษาปาน
โกษาปานโอ้
ซึ่งโกษาปานก็สืบเชื้อสายมาจากหม่อมเจ้าบัวซึ่งหม่อมเจ้าบัวนั้นเป็นพระธิดาพระเอกาทศรสพระเอกาทศรสเป็นพระโอรสของพระธรรมราชาเป็นต้นราชวงศ์สุโขทัยแห่งกรุงศรีอยุธยา
และถ้าเชื่อมโยงก็คือที่อุทัยธานีเนี่ยก็ถือว่าเป็น
พระชนกนั้นเนี่ยมีพระราชสมภพที่อุทัยธานีนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อของท่านมาตั้งรกรากอยู่ที่แม่น้ำสแกกรังนี่แหละนะครับแต่ต่อมาท่านรับราชการท่านก็มาอยู่ที่อยุธยาเพราะฉะนั้นนายทองด้วงหรือรัชกาลที่หนึ่งนั้นก็มีพระราชสมภพที่อยุธยา
จริงหรือเปล่าที่บอกว่าพระชนนีหรือพระมารดาของล้นเกล้ารัชกาลที่1เป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐีค่ะ เป็นเศรษฐีจีน
อ๋อ เขาทำมาหากินอะไรในช่วง
คนจีนนะตอบ
ค้าขาย
แน่นอนแหละใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ซึ่งต่อมานะต๊อบถ้าเกิดต๊อบไล่มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเมืองไทยเป็นพหุวัฒนธรรมแน่นอนเพราะเรามีเจ้าจอมที่เป็นจีนอีกหลายพระองค์ นะครับแล้วถ้าไม่ถึงขนาดเจ้าจอมของพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
หม่อมของ พระราชวงศ์หลายพระองค์ก็เป็นจีน นะครับนอกจากนั้นเรายังมีเจ้าจอมที่เป็นมุสลิมอีกด้วย
มีเชื้อสายผมรู้ว่าอันนี้คือถัดมาแล้ว
เพราะฉะนั้นไทย มอญ จีนแขก
ที่เรียกเจ้าจอมมาดา
ที่เป็นมุสลิมก็มีนะเดี๋ยวรอบหน้าเป็นเรื่องรัชกาลที่หนึ่งโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ซึ่งทรงมีเชื้อชาติไทย
เรียม
มอญและจีนอยู่ในพระองค์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ